สวัสดีครับยายแพง
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับอันมาที่มาถามมือสุดท้ายได้มือนี้เลขสิออกฝันดีบ่เมื่อคืนฝันดีบ่
สวัสดีจ้า โอ้ยสมาเมื่อยหลายฝันก็บ่ฝันแต่ว่าอั่น ผู้เพิ่นไปนำกันเพิ่นก็ฝันอยู่เพิ่นฝันว่า มีคนมาแก่ของอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะว่าซั่น
โอ้อายุหน้าบ้านพญายโสดบ่
แม่น
โอ้ห่วย
คนแก่ของสนั่นหวั่นไหวจ้าว่าเพิ่นได้เลขตัวใดข่อยค่าตะเมื่อยไป
อาจจะว่าบ่เห็นเลขเห็นเบอร์แม่นบ่
สามเขาแม่นบ่เห็นเลขบ่เห็นเลขซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ว่าข่อยก็สิไปหามึง
แต่ว่ามีคนไปแก่ของหน้าบ้านเพิ่นเต็มคนถ้าเอาของน้ำเพิ่นแหม
ว้าย
ข่อยก็สิย่างไปถามเราคือกันล่ะเราได้ตัวใดซั่นเด้เดี๋ยวนี้ข่อยยากน้ำข้วยอยู่น้ำ แรงง่ายข่อยข่อยสิออกไปสามเขา
เออ เอออาจารย์ก็สิไปเมืองเนาะข่อยสิไปหาเมืองได้ยายเด้อบัดเด้อ
ไปไปไปโศกมันเด้อ
อาจจะมีเด็กมีเบอร์อ่า
ผู้ใดได้
นี่ล่ะพี่น้อง คุณยายแพงเพิ่นก็บ่ฝันเห็นเลขเห็นเบอร์ดอกครับพอทำซื่อ เพิ่นฝันตั้งแต่ว่า อยู่บริเวณ เฮือนเจ้าล่ะพะนะคนมาแจกสิ่งแจกของเต็มอยู่พะนะญาติกันเซี่ยวๆอยู่ผู้ใส่ผู้ขัวพะนะ ตัวเลขบ่เห็น ที่เห็นก็คือพี่น้องผมมาถ่ายพี่น้องเมืองนะครับผม ย้ำนะครับผมมาถ่ายให้ดูนี่คือหมายเลขทะเบียนรถของผมเองนะครับ นี่พี่น้องงวดที่ผ่านมาบางหันนะครับผม เออก็พ่อได้อยากได้ปนน้ำอยู่ดอก งวดที่ผ่านมาสามพี่น้องออกสามหนึ่งเนาะอันนี้เลข มอเตอร์ไซค์ผมเองด้วยพี่น้อง สามหนึ่งสองพี่น้องอันนี้คือ เป็นความฝันนะครับด้วยวิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง สามเก้าหนึ่งสามพี่น้องว่าตามสื่อผมกับฝัน แต่ว่าบ่ได้ฝันเห็นเลขพี่น้องฝันเกี่ยวกับรถ นะครับ สามเก้าหนึ่งสามพี่น้อง อ่ะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ นี่แหละพี่น้องนะครับจุดที่เพิ่นบอกว่ามีคนเอาของมาแจกอยู่หน้าบ้านเพราะยังโสดปะนะ อ่ะ นะพี่น้อง ผมก็สิหามึงนะพี่น้อง นี่ครับผม ที่มีเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ อันนี้ บ้านเลขที่สามพี่น้อง อันนี้ นี่พี่น้อง ภาพจริงถ่ายจริงนะครับนายสมใจลักษณะพี่น้องซื้อผมเอง บ้านเลขที่สี่หมู่ที่แปดพี่น้องนี่แหละครับผมเป็นภาพจริงนะครับ นี่ครับพี่น้องเป็นอย่างผมจังนะครับได้ลงไปว่า สาม ห้าหกพี่น้องที่มาที่ไปนี่ครับบ้านเลขที่สาม หมู่เดียวกันพี่น้องหมู่ที่แปดนะครับผม พาพี่น้องเข้าไปเมืองนะครับคำว่า สามห้าหกพี่น้องมาจากไสนะครับ นี่พี่น้อง นี่อ่าขออนุญาตเสียวัดเด้อ <laughs> นี่พี่น้อง มาจากสายอยากให้พี่น้องมึงนะครับ ว่าเดี๋ยวว่า เดี๋ยวจะไปตรงกับเลขคนอื่นพี่น้อง ผมก็ฝันพี่น้อง ฝันแต่ว่าบ่ได้ฝันเห็นเลขพี่น้อง ฝันเห็นสถานที่แถวนี้นะครับ นี่เป็นแค่แนวทางนะพี่น้องครับผม เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อนะครับผมนี่นะครับเพิ่นเอาไอ้สีสเปรย์มาฉีดไว้พี่น้องนะครับ ฉีดไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วพี่น้อง ผมน่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสี่ปีเลยพี่น้อง เพิ่นฉีดไว้เขียนไว้พี่น้องห้าหกนี่คือแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ พี่น้องบ่ได้ให้พี่น้องต้องงมง่ายจนเกินไปเนาะครับผมเมื่อคืนผมก็เห็นนะครับ ผมดูนะครับจับพญาคางคกแม่อุทัยเทวีพี่น้อง ผมก็เห็นเลขนะครับห้าไอ้หกห้าพี่น้อง เห็นเลขหกห้าและเก้าสามนะครับ ฟังชัดๆพี่น้องเมื่อคืนผมกับจับครับออกมาจะปิดไฟข้างโคกหรือว่าขี่ขั้นค่าพี่น้องห้องออกออกออกอยู่หน้าห้องอยู่หน้าบ้านผม เอาแป้งมาทาแป้งมารูปขอเห็นล่างๆพี่น้องเห็นเป็นลางๆนะครับ เห็นเป็นหกห้าและเก้าสามนะครับผมนี่คือแนวทางพี่น้องอ่าพี่น้องผมอ่ะผมหาคนนี้อะไรพี่น้องว่าจำอยู่ไก่เคียงกันน้องนะครับผมอ่าผมหาตัวเลขทุกอย่างที่เห็นพี่น้องก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมไม่ได้นะครับงมง่ายจนเกินไปเนาะคนที่ดูก็พี่น้องดูด้วยวิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันเด้อผู้กล้านะครับ ไม่มีใครรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าสิออกตัวใดพี่น้องหวยนะครับ รัฐบาลนะครับ พี่น้องบ่มีไผฮู้ดอกครับ ทุกคนที่นะครับลงไปก็มีจุดประสงค์ว่าอยากให้พี่น้องมีโชคมีหมานมีลาภนะครับเออ
คักนะเพิ่น
พี่น้องอยากให้ทุกคนนี่มีโชคอยากให้หมานนะครับ
จำบ่อย
ทุกคนก็ต้องการสิ่งดีๆนะครับ แต่ว่าจะทำได้แค่ไหนนะครับ ผมมาทำช่องทำชีพก็เหมือนกันพี่น้องอยากให้พี่น้องถูกหวยรวยลอตเตอรี่มีเงินมีทองอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ จุดประสงค์อย่างอื่นพี่น้องบ่ค่อยมีพี่น้องมีแต่ว่าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขายนะครับทำธุรกิจต่างๆก็ให้เจริญรุ่งเรือง ผมไปกราบไปไหว้พี่น้องเจ้าพ่อขุนหารอันศักดิ์สิทธิ์บ้านดอนขามหมู่ที่ สามตำบลศรีสว่างนะครับอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมานะครับมาเข้าฝันนะครับ ตามที่บอกเพิ่นบอกว่าให้ไปแล้วเด้อลูกหลานเลย ให้ไปแล้ว เอ่อให้ไปแล้วก็นะครับในความฝันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าให้ลูกหลานไปแล้วก็พากันเอาเอาแล้ว ถ้าใครถูกใครร่ำใครรวยก็ไปสร้างไปแปลงพี่น้องซอยกันเนาะผู้มีกำลังผู้มีทุนผู้มีฮอนผู้ที่ส่งหมานเพิ่นก็นำรถแห่นำต่างๆพี่น้องไปถวายเนาะผู้ที่มีทุนฮอนเพิ่นก็นำพี่น้อง ไปลาดปูนไปเทพปูนนะครับไปบูรณะนะครับสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ศาลเจ้าพ่อขุนหารพี่น้องบ้านนนขามหมู่ที่สามตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัด ร้อยเอ็ดขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยพี่น้องนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม